ปุ๋ยทางดินก็ใส่ ปุ๋ยทางใบก็ฉีด ทำไมยังมีอาการขาดธาตุอาหาร ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ อาการนี้นะครับ ผมว่าหลายท่านคงจะเจอนะครับ ตัวผมเองก็เจอนะครับ ช่วงที่ปลูกทุเรียนช่วงเล็กๆนะครับ ที่ยังไม่ได้เข้าใจนะครับ ยังไม่ได้มีความรู้ในการ ปลูกทุเรียนดีสักเท่าไหร่นะครับ ช่วงเล็กๆก็เป็นการทดลองก่อนนะครับ แล้ว มันก็มีอาการขาดธาตุอาหารอยู่เรื่อยๆนะครับ จนผมไปศึกษานะครับ แล้วก็สอบถามผู้ที่รู้มานะครับ แล้วก็มาปรับใช้กับสวนของเรานะ มาทดลองใช้นะครับ จน สุดท้ายนะครับ ผลสุดท้ายนะครับ ก็เข้ามาดูใบทุเรียนผมใกล้ๆได้นะครับ ใบทุเรียนผมก็ไม่มีอาการขาดธาตุอาหารนะครับ นี่ใบก็ใหญ่ดีนะครับ การแตกยอดก็ยาวนะครับ เห็นไหมครับ นี่ใบเขาก็จะเป็นใบเริ่มแก่นะครับ ชุดนี้นะครับ ข้อป้องก็จะยาวนะครับ ใบก็จะใหญ่นะครับ นี่นะครับ การแตกยอดนะครับ ก็จะโค้งๆอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่าใบมันใหญ่นะครับ การแตกข้อป้องมันยาวนะครับ ต้นมันก็กิ่งมันก็จะโค้งๆอย่างนี้นะครับ มันก็อยู่ที่ความชอบนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ต้นทุเรียนนะครับ มันไว้ลูกที่กิ่งนะครับ ถ้ากิ่งของเรามันยาวออกมาได้ตั้งแต่ต้นเล็กๆเนี่ยมันก็ดีกว่านะครับ เนื่องจากว่าผลผลิตในอนาคตของเรามันก็จะได้เยอะกว่านะครับ กิ่งยาวกับกิ่งสั้นนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอาการขาดธาตุอาหารนะครับ แล้วอาการขาดธาตุอาหารมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมนะครับ ท่านต้องเข้าใจความต้องการของต้นทุเรียนก่อนนะครับ เมื่อท่านใส่ปุ๋ยทางดินก็ใส่นะครับ ทางใบท่านก็ฉีดนะครับธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมเนี่ยมันครบนะครับ ท่านให้ครบแล้วแต่ยังมีอาการขาดธาตุอาหารอยู่เนี่ยมันมาจากอะไรนะครับ จากประสบการณ์ผมนะครับ มันก็จะมาอยู่จาก2เรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องอินทรีย์วัตถุในดินนะครับ เรื่องที่2ก็เป็นเรื่องของค่า pH ดินนะครับเดี๋ยวผมพูดถึงเรื่องแรกก่อนนะครับ เรื่องอินทรีย์วัตถุในดินนะครับ อินทรีย์วัตถุในดินนะครับ จากข้อมูลนะครับที่ผมหามานะครับ ปริมาณอินทรีย์วัตถุในดินนะครับ ต้องมีอย่างน้อย 5% นะครับ ต้องมีอย่างน้อย 5% นะ มันจะเหมาะกับการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนนะครับ แต่นะครับในภาคอีสานนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ จากการวิเคราะห์ของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ค่าอินทรีย์วัตถุมันน้อยมากนะครับ บางพื้นที่นะครับมีไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำนะครับ เรื่องแรกเลยคือให้ท่านเติมอินทรีย์วัตถุ ให้กับดินนะครับ ในการเติมอินทรีย์วัตถุให้กับดินนะครับ ในแปลงผมก็จะทำด้วยกัน2อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือผมจะคลุมดินด้วยฟางข้าวนะครับ อย่างที่2ก็คือจะ เติมปุ๋ยคอกหมักนะครับ ปีละ2ครั้งนะครับ มาพูดถึงเรื่องแรกก่อนนะครับ การคลุมฟางนะครับ การคลุมดินนะครับ มีแต่ข้อดีนะครับ การคลุมดินเนี่ยมันมีข้อดีหลายอย่างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือจะช่วย กักเก็บความชื้นนะครับ ให้กับต้นทุเรียนของเรานะครับ ความชื้นดินนะครับ เนื่องจากว่าในภาคอีสานนะครับ มันเป็นสภาพอากาศร้อนแห้งนะครับ มันไม่เหมือนกับโซนภาคใต้หรือโซนภาคตะวันออกครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านก็ต้องสร้างความชื้นสัมผัสนะครับ ให้กับบริเวณ รอบต้นทุเรียนของท่านนะครับ การคลุมฟางนะครับ ก็จะเป็นการรักษาความชื้นหน้าดินที่ดีนะครับ จากที่ผมทดลองมานะครับ แล้วก็ คลุมฟางนะครับ ในช่วงที่อากาศหนาวจัดในภาคอีสานนะครับ มันก็จะช่วยทำให้อุณหภูมิดินของท่านเนี่ยของเราเนี่ยคงที่ด้วยนะครับ อุณหภูมิดินเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ซึ่งต้นทุเรียนนะครับ ระบบรากทุเรียนเนี่ยถ้าอุณหภูมิดินมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ระบบรากเขาจะทำงานได้ไม่ดีนะครับ อย่างในแปลงผมนะครับ ที่ผมคุมดินอยู่ตลอดเวลาเนี่ยในช่วงอากาศหนาวนะครับ ระบบรากเขาก็ยังทำงานได้นะครับ ก็ยังมีการแตกยอดแตกใบได้แบบปกตินะครับ อันนี้ผม ทดลองมาแล้วนะครับ ผมจึงมาแนะนำนะครับ และก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ เมื่อฟางข้าวมันย่อยสลายลงไปนะครับ ก็จะเป็นการเติมอินทรีย์วัตถุให้กับดินของเราไปด้วยนะครับ อินทรีย์วัตถุนะครับก็จะไปช่วยนะครับ ดูดซับนะครับ ปุ๋ยครับที่เราใส่เข้าไปนะครับ เนื่องจากว่าสภาพดินที่เป็นดินทราย หรือดินร่วนปนทรายในภาคอีสานนะครับ เขาจะมีลักษณะดูดซับธาตุอาหารได้น้อยนั่นเองนะครับ การเติมอินทรีย์วัตถุนะครับ การคลุมดินนะครับ ก็เป็นข้อดีอีกหนึ่งอย่างครับ ที่ผมแนะนำท่านนะครับ อย่างที่สองนะครับ ก็คือการเติมปุ๋ยคอกหมักนะครับ เป็นการเติมธาตุเสริม แล้วก็เป็นการเติมอินทรีย์วัตถุให้กับดินด้วยนะครับ อย่างในแปลงผมนะครับ ผมจะเติมปีละ2ครั้งนะครับ ก็คือประมาณเดือน4นะครับกับเดือน11นะครับ ผมจะเติมปุ๋ยคอกหมักลงไปนะครับ แล้วก็ผมแนะนำให้เป็นปุ๋ยคอกหมักนะครับ ไม่ควรใช้ปุ๋ยคอกสดนะครับ หรือพวกขี้วัว ขี้ควาย ขี้ไก่ ขี้หมู ขี้เป็ด ขี้แพะนะครับ ที่เป็นสดๆนะครับ ไม่ควรนำมาใส่กับต้นทุเรียนนะครับ เพราะว่า ไอ้ปุ๋ยคอกสดเนี่ยกระบวนการย่อยสลายเนี่ยมันเกิดแก๊สและเกิดความร้อนนะครับ มันส่งผลกระทบกับระบบรากของเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นควรเป็นมูลสัตว์ปุ๋ยคอกเก่านะครับ หรือผ่านกระบวนการหมักมาแล้วนะครับ และการใส่นะครับก็ควรใส่ให้ห่างปลายทรงพุ่มออกมาสักประมาณ1ศอกนะครับ เราใส่ตั้งแต่ต้นเล็ก ๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับบริเวณโคกทุเรียนของเราเนี่ยก็จะมีอินทรีย์วัตถุมีปุ๋ยคอกอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ออกมาเรื่อยๆนะขยับออกมาเรื่อยๆนะครับ ให้รากเขาออกมา เจอกับดินที่มีอินทรีย์วัตถุของเรานั่นเองนะครับ อันนี้เป็น2อย่างที่ผมแนะนำนะครับ ในภาคอีสานจากประสบการณ์ผมนะครับทำแล้วเนี่ยต้นทุเรียนของท่านเนี่ยก็จะเจริญเติบโตได้ดีอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ อย่างที่2นะครับ เรื่องหัวข้อที่2ก็คือเป็นเรื่องของค่า pH ดินนะครับ สำหรับอาการที่ขาดธาตุอาหารนะครับ คุมฟางแล้วก็แล้วนะครับ เติมปุ๋ยคอกหมักก็แล้วนะครับ ปุ๋ยเคมีก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีก็ใส่นะครับ ทางดินนะครับ ทางใบก็ฉีดนะครับ ทั้งธาตุรองธาตุเสริม ทั้งสาหร่ายทะเลนะครับ ฉีดหมดนะครับ แต่ทำไมใบยังมีอาการขาดธาตุอาหารอยู่นะครับ ผมแนะนำนะครับให้ท่านไปวัดค่า pH ดินนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางมาให้นะครับ เรื่อง ค่า pH ดินนะครับคร่าวๆนะครับ ประมาณการนะครับของกรมพัฒนาที่ดินในประเทศไทยนะครับ ก็ในโซนภาคอีสานนะครับ จังหวัดที่มีค่า pH เป็นกลางนะครับ ก็จะเป็นจังหวัดมุกดาหารนะครับ เพราะฉะนั้นมุกดาหารนะผมแนะนำนะปลูกได้ทั้งจังหวัดนะครับ ปลูกไปเลยนะครับ มุกดาหารเพราะว่าค่า pH โดยเฉลี่ยของท่านนะครับ เป็นกลางนะครับ เหมาะแก่การปลูกทุเรียนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ค่า pH ที่เป็นกรดอ่อนๆนะครับ ก็จะมีหนองคายนะครับ หนองบัวลำพูนะครับชัยภูมินะครับ โคราชนะครับ4จังหวัดนี้นะครับ ก็ เป็นกรดอ่อนๆนะครับ ซึ่งทุเรียนเขาชอบอยู่แล้วนะครับ ค่า pH อยู่ที่ 5.5 ถึง 6.5 นะครับ เพราะฉะนั้น 4 จังหวัดนี้เนี่ยปลูกได้เช่นกันนะครับ หนองคาย หนองบัวลำพูนะครับ ชัยภูมิ โคราชนะครับ ปลูกทุเรียนได้นะครับ ปลูกให้เต็มพื้นที่ไปเลยนะครับ ปลูกได้แน่นอนนะครับ ค่าดินของท่านมันเหมาะนะครับ ส่วนจังหวัดอื่นนะครับ มันจะเป็นกรดค่อนข้างจัดนะครับ เมื่อเป็นกรดจัดนะครับ ต้นทุเรียนของท่านจะมีอาการขาดธาตุอาหารได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางนะครับ ค่า pH ดินนะครับ กับความสัมพันธ์ในการปลดปล่อยธาตุอาหารให้ชมนะครับ ค่า pH ดินที่เหมาะกับการปลูกทุเรียนก็คือ 5.5 ถึง 6.5 นะครับ เพราะช่วงนี้นะครับ ทั้งธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมนะครับ จะมีการปลดปล่อยออกมาในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ ต่อความต้องการของต้นทุเรียนนะครับ ก็คือต้นทุเรียนเขาต้องการธาตุหลักธาตุรองนะครับ ในปริมาณที่ใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนธาตุเสริมเนี่ยเขาจะต้องการในปริมาณที่น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับค่า pH ที่เหมาะเลยนะครับก็คือ 5.5 ถึง 6.5 นะครับ อันนี้เนี่ย ทดลองมาแล้วนะครับ ชัดเจนนะครับ แต่ถ้าค่า pH ของท่านต่ำกว่า 5.5 เมื่อไหร่นะครับ ต้นทุเรียนของท่านนะครับ มันจะขาดธาตุหลักกับธาตุรองนะครับ เพราะว่าค่า pH ที่เป็นกรดนะครับ มันจะไป ตึงนะครับธาตุหลักกับธาตุรองไว้นะครับปลดปล่อยออกมาน้อย โดนตึงอยู่ในดินของท่านนะครับทำให้ต้นทุเรียนของท่านเนี่ยเกิดอาการขาดธาตุเหล่านี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ใบเกของท่านมีอาการขาดธาตุแมกนีเซียมนะครับ ขาดธาตุแมกนีเซียมนะครับ หรือนะครับต้นนะครับใบเล็กๆนะครับ แตกยอดออกมาข้อสั้นๆนะครับ ยอดเล็กๆนะครับ อันนั้นก็คือขาดแคลเซียมนั่นเองนะครับ ถ้ามีอาการอย่างนี้นะครับ แสดงว่าค่า pH ดินของท่านเนี่ย อาจจะเป็นกรดนะครับ ท่านก็ควรที่จะไปวัดค่า pH ดินของท่านดูนะ ในกรณีที่ดินมันเป็นกรดจัดนะครับ ผมก็แนะนำให้ท่านใช้โดโลไมต์นะครับในการปรับค่า pH ดินนะครับ ซึ่งในโซนภาคอีสานเนี่ยผมแนะนำไปแล้วนะครับว่าให้ใช้โดโลไมต์นะครับ3เดือนนะครับ ทุกๆ3เดือนนะครับ อย่างในแปลงผมก็จะหว่านโดโลไมต์ทุกๆ3เดือนนะครับ คือหว่านมาตั้งแต่ตอนผมเริ่มปลูกเลยนะครับ ผมก็หว่านออกมาเรื่อยนะครับ การหว่านโดโลไมต์ก็คือหว่านปลายทรงพุ่มนะครับ เราก็หว่านออกมาเรื่อยๆนะครับ ปรับดินออกมาเรื่อยๆนะครับ ให้ระบบรากของเราเนี่ยมันขยายออกมานะครับ และก็มันมีข้อควรระวังนะครับ ในการใช้โดโลไมต์นะครับ ในการปรับดินเป็นกรดนะครับหนึ่งก็คือท่านควรที่จะ เว้นระยะนะครับ ระหว่างโดโลไมต์กับปุ๋ยนะครับ สักประมาณ2สัปดาห์นะครับ ไม่ควรที่จะใส่พร้อมกันนะครับ ระหว่างโดโลไมต์กับปุ๋ยนะ แล้วก็ท่านก็ควรวัดค่า pH ดินนะครับ บ่อยๆนะครับ ถ้าค่า pH ดินของท่านเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6.5 แล้วเนี่ยท่านควรหยุดใส่โดโลไมต์ไปก่อนนะครับ ท่านอาจจะไปเลือกใส่ยิปซัมก็ได้นะครับ ถัดมานะครับก็คือกรณีที่ดินของท่านเป็นด่างเกินไปนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเกิดได้น้อยนะครับ จะเกิดได้น้อย เพราะว่าในโซนภาคอีสานโดยส่วนใหญ่จากการวัดของกรมพัฒนาที่ดินส่วนมากมันจะเป็นกรดซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ดินของท่านเป็นด่างก็คือค่า pH เกิน 6.5 ขึ้นไปนะครับ ต้นทุเรียนของท่านมันจะเกิดอาการขาดธาตุเสริมนะครับ ขาดธาตุเสริมนะครับ ก็คือพวกธาตุ เหล็กนะครับธาตุแมงกานีสธาตุสังกะสีพวกนั้นนะครับ จะเกิดอาการที่ใบของท่านได้นะครับ ใบของท่านก็จะด่างๆลายๆนะครับ ใบเพสลาดมันก็จะด่างๆลายๆนะครับ ใบมันก็จะไม่เขียวเข้มนะครับ อันนั้นนะถ้า เกิดลักษณะอย่างนั้นนะครับ แสดงว่าดินของท่านเนี่ยอาจจะเป็นด่างเกินไปหรือเปล่านะครับ ในกรณีที่ดินเป็นด่างนะครับ ท่านก็ควรใช้กรดนะครับ เข้าไปแก้นะครับ ความเป็นด่างของดินนะครับ อย่างถ้าในแปลงผมนะครับ ผมก็จะใช้กรดฮิวมิกนะครับ หรือท่านอาจจะใช้น้ำหมักผลไม้ที่เป็นรสเปรี้ยวๆนะครับ หรือหากรดอะไรก็ได้นะครับ มาทำให้ดินของเราเนี่ย ลดความเป็นด่างลงนั่นเองนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ ผมพูดไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ให้หยุดใช้โดโลไมต์ไปก่อนนะครับ ในกรณีที่ดินเป็นด่างนะครับ แต่ว่าในโซนภาคอีสานโดยส่วนใหญ่จะเป็นกรดนะครับ จะเจอได้น้อยนะครับ ส่วนมากก็จะเจออาการพวกขาดแมกนีเซียม พวกขาดแคลเซียมซะมากกว่านะครับ คือเป็นกรดซะมากกว่านะครับ อันนี้คือ ส่วนสำคัญนะครับ ที่จะทำให้ต้นทุเรียนของท่านเนี่ย ลดอาการขาดธาตุอาหารลงไปได้นะครับ ก็คือปัจจัยหลักๆ เลยก็คือค่า pH ดินนะครับ กับปริมาณอินทรีย์วัตถุในดินนั่นเองนะครับ อันนี้คือเป็นคำแนะนำนะครับ เป็นคำแนะนำจากประสบการณ์ของผมนะครับ ท่านก็ไปทดลองทำดูนะครับ เครื่องมือวัดดิน เครื่องวัดดินนะครับ เครื่องวัดค่า pH ดินเนี่ยท่านก็ควรที่จะมีไว้นะครับ ในแปลงของท่านนะครับ เพราะว่าต้นทุเรียนเนี่ยค่อนข้างที่จะ เปลี่ยนแปลงนะครับ มีผลกระทบกับค่า pH ดินที่มันเปลี่ยนแปลงได้เร็วนะครับ มันจะส่งผลมาที่ใบของเราได้นะครับ ใบของเราก็จะมีอาการได้นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ